สรุปประเด็น Fortuner Hybrid ขุมพลังน่าสนใจแค่ไหน และโอกาสทำตลาดในไทยมีหรือไม่ กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเมื่อมีรายงานข่าวว่า Toyota จะมีแผนพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริด ซึ่งจะใช้กับ Toyota Hilux, Innova และ Fortuner นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เห็น พี พี วี หรือ เอส ยู วี ยอดขายดีในขุมพลัง ลูกผสมออกทำตลาดในอนาคต สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ที่ประเทศอินโดนีเซียรายงานว่า Toyota จะเพิ่มเงินลงทุนในประเทศอีก หกหมื่นสองพัน ล้านบาทภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อลงทุนผลิตรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือ Toyota Innova โดยทางผู้บริหารประจำภาคพื้นเอเชียของ Toyota เปิดเผยว่า ภายใน ห้า ปีข้างหน้าทางค่ายมีแผนจะเปิดตัวรถยนต์ไฮบริดและไฟฟ้าถึง สิบ รุ่นในประเทศอินโดนีเซีย Auto Industria สื่อยานยนต์ชื่อดังของประเทศฟิลิปปินส์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลซึ่งอ้างว่าได้มาจากแหล่งข่าววงในระบุว่า Toyota มีแผนจะพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดบนพื้นฐานของรหัสเครื่อง จี ดี ที่ใช้ใน Hilux, Fortuner และ Innova โครงการดังกล่าวจะใช้ชื่อว่า หนึ่งแปดแปด ดี และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบสอง ประมาณช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน แต่อย่างไรก็ตามไม่มีการระบุแน่ชัดว่า Toyota จะเลือกใช้เครื่องยนต์ จี ดี ตัวไหนมาใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไป อาจเป็น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด หรือ สอง จี ดี เอฟ ที วี ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ก็ได้ Toyota Fortuner เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของค่ายและออกทำตลาดหลายประเทศในอาเซียน และการเพิ่มเครื่องยนต์ไฮบริดเข้ามาก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ ก่อนหน้านี้ Toyota มีแผนจะพัฒนาเครื่องยนต์ไฮบริดกับรถยนต์ทุกรุ่นภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งรวมถึงพวกรถตู้ รถกระบะ และ เอส ยู วี รุ่นอื่นๆ อย่าง Land Cruiser ด้วย การคาดการณ์ทำตลาดในประเทศไทย สำหรับในตลาดบ้านเรา Toyota Fortuner เป็นรถ พี พี วี อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมไม่น้อยจากลูกค้าชาวไทย ซึ่งหากว่ามีการปรับปรุงขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริดเข้ามาจริง มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำตลาดในบ้านเราด้วย ส่วนราคาจำหน่าย เนื่องจากว่ารถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริดจะมีประโยชน์ทางภาษีสัมปทานมิตรที่ถูกลงกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยประหยัดต้นทุนในการผลิตได้ คาดว่าน่าจะทำราคาแข่งขันได้ไม่ยากอย่างไรก็ตามรายละเอียดอื่นๆของ Toyota Fortuner ในขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริดยังคงต้องติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ